นะคะ คุณวัชรีทองทัพค่ะ คุณประภัยเพียรอำไพค่ะ คุณสมศรีเขียวสะอาดค่ะ คุณสมศรีเขียวสะอาดค่ะ
อยู่ที่หมู่ 3 แล้วก็หมู่ 4 ของตำบลหนองสโหน ก็มีเกษตรกรนะครับที่ของหมู่ 3 ทำการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวโพด 66 ราย พื้นที่ 1,300 ไร่ ขอถอนยกเลิก 38 รายนะครับ พื้นที่ 812 ไร่ อันนี้ยังไม่มีการทำสัญญานะครับ ตรงนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไร ส่วนข้าวนั้นนะครับ ขึ้นทะเบียนไว้ 184 ราย 5,199 ไร่ อันนี้ขอแก้ไขมีการแจ้งผิดนะฮะ ขอแก้ไขทั้งหมด 10 ราย พื้นที่ 272 ไร่ เปลี่ยนพื้นที่เป็นเหลือพื้นที่แค่ 143 ไร่ อันนี้กรณีของหมู่ 3 หนองสโหน สำหรับหมู่ 4
แต่ละเรื่องนะฮะเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้รับรายงานจากทางเกษตรจังหวัด กำลังให้เขาตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็รายงานผลให้ทราบ ตอนนี้ทางเกษตรจังหวัดยังไม่ได้รายงานผลมา